ระหว่างนี้ไปทำอะไรบ้างครับคุณชาตรี
ฮะ
ไม่ค่อยมาเมืองไทยครับ
เออมาเอ่อยุ่งยุ่งครับ ธุรกิจธุรกิจทั่วโลกมันตอนนี้ วันมันบูมทั่วโลกทั่วโลกจริง ๆ บินทุกอาทิตย์ต้องไปยุโรปต้องไปอเมริกาต้องไปจีน ญี่ปุ่นว่าบราซิลแอฟริกาไปทั่วโลกตอนนี้จริงๆอ่า แบบนักมวยทั่วโลกนะเขาอยากฝันใหญ่ของเขามันเข้าในวัน
ครับ
ทุกประเทศ ตอนนี้ที่ญี่ปุ่นนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์มันแบบโอ้ไอตกใจมากตกใจมาก เอ่อนี่มันเอ่อมีโอกาสใหญ่ทุกคนอันนี้อันนี้เป็นวันแรกเรามีโอกาสใหญ่
นะครับวันในประเทศไทยเนี่ยตอนเนี้ยสองปีกว่าจะเข้าปีเนี่ยปีที่สามแล้วนะฮะ เห็นการเติบโตของวันแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกกตัญญูสำหรับแฟนๆที่สนับสนุนวัน แล้วก็ความจริงโปรโมเตอร์หัวหน้าค่าย นักข่าวทุกคนสนับสนุนวัน ผมรู้สึกแบบ lucky มากจริง ๆ ดวงดีแบบคือแบบ มันมันแบบ ฝันแบบ มันฝันอยู่หรือเปล่ามันความคิดอย่างนั้นน่ะ มันแบบเดินทั่วประเทศใช่ไหมบางทีไปไอมาแล้วกรุงเทพมาที่นี่ เอ้ยชาตรีบอสชาตรีบอสทุกคนอ่ะมันมัน กินข้ามถนนมีมีมีทุกคนมามาบ้านมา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 เดินที่ไปไปไปเที่ยวนี่โอ้โห ทุกคนมัน แบบประเทศไทยขอบคุณมากเจ็ดสิบล้านคนรักวันรักฮีโร่ของเรา ขอบคุณมากครับ
อืมนะครับผมจำได้ว่าบอสเคยมีโครงการไปไปเยี่ยมค่ายตามต่างจังหวัดเนี่ยนะฮะ
อืม
แล้วก็ทะลุทัพเคยทำมาสองปี แล้วปีนี้ไม่เห็นทำเลย
โอเคเอ่อผมจะพูดตรงๆ ผมได้ข่าวสิ่งที่ผมรู้สึกไม่ค่อยดีใจ ได้ข่าวว่าบางโปรโมเตอร์ใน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 เอ่อจังหวัด เขาเขาเอ่อ บีบค่ายหัวหน้าค่ายจะได้เงินเงินเงินให้เข้าในโปรโมเตอร์ อันนี้เป็นขอโทษนะ มันไม่ไม่ไม่ใช่ พูดถูกใครแต่คือแบบ ถ้าเกิดผมจะให้เงินบริจาคใช่ไหมผมอยากช่วยนักมวย อยากช่วย อ่าค่ายเล็กๆ ให้โตเร็ว แต่ถ้าเกิดโปรโมเตอร์จะบีบเขาเอาเงินได้ข่าวหลายเรื่องราวนี้ของจริงนะ รู้สึกไอ้ไม่ค่อยไอ้อยากช่วยทุกคนแต่มันไม่ใช่อย่างนี้
มันผิดวัตถุประสงค์ ใช่ไหม
อยากช่วย
ผิดวัตถุประสงค์
สำหรับผมนะ ผมอยากช่วย คนที่ยากจนมากที่สุดในอุตสาหกรรมมวยไทย
ครับ ครับ
โอเค
พอพอมั้ง
อ่าคนที่ไม่มีโอกาส แต่มีฝันใหญ่อยากขึ้นไปวันลุมพินีแล้วไปวันใหญ่
อ่า
อันนี้เป็นอ่าเป้าหมายของไอ้นะ ลึกๆในหัวใจ ผมอยากช่วย คนจน เพราะว่าผมเคยเป็นคนยากจน และผมมีน้ำใจเยอะ แต่ถ้าเกิดคนจะเอาเปรียบค่ายเล็กๆอย่างนี้ ไม่สบายใจนะพูดตรงๆ
ครับ
ขอโทษนะพูดแรงๆหน่อยแต่
แล้วแล้วบอสจะแก้ปัญหานี้ยังไงฮะหรือว่าต้องจะควรจะมี
แต่รู้สึก ไม่จะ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 ต้องต้องต้องมีที่วิธีอื่นจะจะจะได้จะได้ช่วยเอ่อค่ายเล็กๆแต่ต้อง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 มีใช้เวลาต้องต้องคิดเหมือนแบบถ้าเกิดเรามีเอ่อวันลุมพินีเอ่ออาทิตย์หนึ่งไม่แค่ตอนนี้วันเดียวใช่ไหมถ้าเกิดมีสองวันสามวันอาจจะเปิดโอกาสนะตอนนี้เราคุยคุยกันอยู่เอ่อบอร์ดบริหารของวันกับไอคุยคุยเรื่องนี้เราจะลงทุนในประเทศไทยขนาดไหนเพราะว่าพูดตรงๆนะไอเศร้านิดหน่อยนะเพราะว่าแฟนๆทั่วประเทศเจ็ดสิบล้านคนรักวันรักนักมวยของเราแต่ทำไมรัฐบาลไม่สนับสนุนวันอันนี้มันแปลกใจหน่อยแล้วก็เศร้าหน่อยและรัฐบาลประเทศอื่นสนับสนุนวันเข้าใจป่ะนี่เป็นไอเป็นคนไทยและวันเป็นอันดับหนึ่งทั่วโลกสำหรับรายการมวยไทยนะศิลปะการต่อสู้ทุกจะเป็นอันดับหนึ่งแล้วก็แบบเราช่วยประเทศนะเจ็ดสิบล้านคนมีแรงบันดาลใจกับเอ่อเรื่องราวของฮีโร่ของเราใช่ไหมเขาฮีโร่ผ่านต้องผ่านอุปสรรคต้องผ่านความยากยากจนต้องผ่านหลายอย่างแต่เรื่องราวนี้จะให้แรงบันดาลใจเจ็ดสิบล้านคนแต่ผมตกใจรู้สึกเศร้าทำไมรัฐบาลมันไม่สนับสนุนวันวันใหญ่กว่าวันใหญ่กว่า เอฟ วัน อยู่รู้เปล่าทั่วโลกวันใหญ่กว่า เอฟ วัน ฮะ
อย่าบอกเลย
แม่แค่เอ่อเหมือนแบบคนไทยฮะทุกคนคนไทยถ้าเกิดอยู่รักประเทศไทยเราต้องรวมรวมมือกันช่วยกันผมไม่ว่าใครนะไม่ผมไม่ได้ว่ารัฐบาลหรือว่าอะไรนะแค่ไอ้รู้สึกเศร้าทำไมทำไมอันนี้เป็นมรดกไทยเจ็ดสิบล้านคนรักวันรักบ้าบอดูในในโซเชียลเขารักขนาดไหนเรตติ้งของวันทุกอาทิตย์เป็นอันดับหนึ่งสำหรับทุกคอนเทนต์ซักนะมันไม่ใช่มวยอย่างเดียวละครชนกับละครชนกับข่าวชนกับ entertainment variety หนังอะไรก็ได้เราเป็นอันดับหนึ่งทุกอาทิตย์ใน prime time เอ่อแล้วก็แบบก็ทุกคนรู้เจ็ดสิบล้านคนเอ่อรักวันเป็นบ้าแล้ว <laughs> รักรักรักฮีโร่ของเรานักมวยของเราผมดีใจมากว่าอันนี้เป็นมีโอกาสแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง Nielsen นะเอเจนซี่เขาเขาเขาทำแบบ report นะ one impact ของในในสำหรับเศรษฐกิจประเทศไทยเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราดึง tourist ดึงดึงเงินลงทุนจากประเทศไทยจากประเทศอื่นมาที่เข้าประเทศประเทศไทยอ่าอันนี้แค่เศร้าหน่อยเศร้าหน่อย
สิ่งสิ่งไหนที่คุณชาตรีรู้สึกว่ารัฐบาลไม่สนับสนุนเรา
เอ่อก็ผม แค่ผมจะพูดว่าผมทำเต็มที่ให้ประเทศไทยมีศักดิ์ศรี ให้เจ็ดล้านคนมีแรงบันดาลใจเป็นฮีโร่และมีความรู้สึกทุกอาทิตย์มีมีความทรงจำกับครอบครัวกับเพื่อนทำไมทุกคนในประเทศไทยรักวันเป็นบ้า แต่รัฐบาลไม่ไม่สนับสนุนวัน อันนี้เศร้าเศร้าผมทำทำทำเต็มที่ถึงแบบ เอ ซี Nielsen มาเอามา report คือแบบวันดึง tourist เป็นอันดับหนึ่งอันดับหนึ่งสำหรับ บริษัทหรือว่าคนที่ดึง tourist ที่ประเทศไทย
ครับอ้าวมามาในเรื่องของของการการแข่งขันบ้างดีกว่าครับบอสครับมีการตั้งข้อสังเกตว่าช่วงระยะหลังเนี่ยโบนัสออกน้อยจังเลยทำไมแจกน้อยจังอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าโอเคอันที่หนึ่งไอ้บางคนต่อยมั่วๆอย่างเดียวเขาเอาโบนัสถ้าเกิด you ต่อยมั่วๆหมัดบ้าบ้าบ้าบอ you น็อกอันนั้นมันไม่ใช่มวยไทยผมไม่อยากให้โบนัสเรื่องนี้ไออยากให้ทุกคนเข้าใจสองมีสองอย่างที่ให้โบนัสต้องมีใจปิดเกมทุกวิแต่ต้องโชว์แม่ไม้มวยไทยสุดยอดยอดเยี่ยมจริงๆโอเคบางคนแบบมามาอันนี้เป็นห้าสิบห้าสิบลากลากหมัดอย่างเดียวห้าสิบห้าสิบใครจะไปใครใครจะรอดนะใช่ไหมมันห้าสิบห้าสิบแต่ถ้าเกิดอยู่ดูก้านคอหรือว่าอยู่ดูแบบสวยศอกหลบแล้วศอกหรือว่าอะไรอันนี้เป็นแม่ไม้มวยไทยสุดยอดจริงๆยอดเยี่ยมไออยากให้นักมวยหัวหน้าค่ายและโปรโมเตอร์เข้าใจนี้เอ่อปีนี้ก่อนผมให้โบนัสแบบง่ายเกินไปสำหรับแล้วก็เป็นกลายเป็นมวยบู๊อย่างเดียวบ้าบอเข้าใจป่ะเราต้องแก้แค่นี้ให้ให้ให้ผมอยากให้โบนัสคนที่แบบเหมือนแบบเจ้าเสือใหญ่แม่ไม้มวยไทยสุดยอดจริงๆเขามีพลังด้วยนะแบบสุดยอดจริงๆแต่แม่ไม้มวยไทยสุดยอดเขาได้โบนัสชกสวยๆมาก
อืม อ่า
เอ่ออยากเสริมหน่อยครับผมเพราะว่ามีหลาย
แต่
ๆ คนที่แบบว่าบางทีก็อยากจะสนับสนุนนักมวยหมายถึงว่ารางวัลอาจจะแบบว่ามีระบบที่แบบ เหมือนว่าให้คนผู้ชมเนี่ยมอบโบนัสให้นักมวยด้วยได้ไหมครับหมายถึงว่าอาจจะมีระบบอะไรสักอย่างหนึ่งที่แบบ
อ๋อ
อ่า
อ๋อจริงเหรอไม่ไม่ได้รู้
ใช่ใช่มีคือมีหลาย
แฟนแฟนแฟนอยาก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 ให้
ๆคนที่แบบว่าแฟนๆอยากให้แต่ว่า
เหมือน donate
โอ้โห
อ่า
เองครับ
จริงเหรอ
อะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับ donate หรือว่า
เหมือน donate อะ donate
จริงเหรอ
อะไรอย่างเงี้ยครับเป็นระบบใช่ครับ
โดยตรงใช่ใช่ครับ
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยว
อันนี้ในในใน
โอ้
ใน
โซเชี
ไม่ได้รู้
ในมุมมอง
ยลพูดกันโซเชียลพูดกัน
โอเคอย่างนั้นไอไอไอจะคุยกับพนักงานเราจะเราจะทำออนไลน์อะไรก็ได้แล้วแล้วก็เงินไป
อ่าใช่ใช่ใช่ผมว่า
ไปไปนักมวยอันนี้บิ๊กไอดีใจมากแสดงว่าแฟนๆรักฮีโร่ของเราใช่ไหมนักรักนักมวยของเราไม่ไม่ใช่แพ้ชนะแต่มันแบบเหมือนแบบเอ่อเอ่อนักมวยโตโยต้า
อ่าโตโยต้ายอดมวย
ชีวิตเขา <coughs> ทำไมไอชอบเรื่องราวของเขาประวัติศาสตร์ของเขาเพราะว่าเขาเป็นนักมวยที่หลงทางไปทางผิด และชีวิตเกือบเป็นเละ เขากินยาเสพติดหรือว่าอะไรใช่ไหมเขาได้ข่าวนี้ แต่ ONE เป็นแพลตฟอร์มที่ให้โอกาสถ้าเกิด you จริงใจในอยากอยากให้ฝันของ you กลายเป็นความจริง อันนี้เป็นแพลตฟอร์มที่ใหญ่ที่สุดทั่วโลก แล้วก็โตโยต้ามาเขาจริงใจป่ะเขาเขาเขาจริงใจป่ะร้อยเปอร์เซ็นต์ไฟต์ที่ก่อนโอ้โหเขาเกือบร่วงแต่กลับมาปิดเกม
โดนนับด้วยโดนโดนนับ
วิสุดท้าย ได้โบนัสใช่ไหมอันนี้ I ดีใจมากแต่เขาก็ได้ล้านกว่าบาทตอนเขาชกสามครั้งใช่ไหมที่ใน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  ONE แต่สิ่งที่ I สิ่งที่ให้ความสุขมากที่สุดนะสำหรับผม ตอนเรามีเรื่องราวนักมวย ใจสู้ร้อยเต็มที่ต้องผ่านอุปสรรคเยอะ และจริงใจสำหรับฝันฝันของเขา แล้วก็ได้เงินก้อนหนึ่งที่ได้ซื้อดินได้ ช่วยพ่อแม่ได้ กลายเป็นซูเปอร์สตาร์เหมือนแบบเสกสรรรถถังตะวันฉายเอ่อซุปเปอร์เล็ก นาบิล มีหลายคนที่นักมวย แบบเรื่องราวของเขาจะจะจะให้แรงบันดาลใจทุกคน อันนี้เป็นเป้าหมายลึกลึกที่สุดสำหรับหัวใจ I ถ้าเกิดเรามีเรื่องราวนี้ เจ็ดสิบ ล้านคนมีฮีโร่ระดับโลก และ you รู้สึกรักชาติมากขึ้น เรามีศักดิ์ศรีประเทศไทยมีศักดิ์ศรีทำไมอังกฤษมีมี อี พี แอล Premier League แต่ประเทศไทยมีไม่ไม่มีอะไร เปลี่ยนแล้ว ประเทศไทยมี ONE รายการใหญ่ที่ที่สุดใหญ่ที่สุดสำหรับศิลปะการต่อสู้ทั่วโลก แล้วก็คนไทยรู้สึกว่า ผมเป็นคนไทยนะ อย่างนี้ผมมีฮีโร่แบบรถถัง และผมไม่ว่าผมไม่ได้แบบให้ทุกคนฝันเจ็ดสิบล้านคนจะฝันกลายเป็นนักมวยไม่ใช่นะ คือแบบทุกคนมีฝันส่วนตัวใช่ไหมอยากเป็นหมอ อยากเป็นดาราหนัง อยากเป็น ซี อี โอ อะไรอะไรก็ได้ แต่อยู่ต้องมีคุณค่าจากฮีโร่ของเรา ความวินัย ความอดทน ความใจใจกล้าเอ่อความซื่อสัตย์จริงใจ มีหลายคุณค่าที่มวยไทยสอน อันนี้เป็นสิ่งที่ I มีแบบรู้สึกดีใจมากที่สุด แล้วก็แบบแฟนๆเขาจะเขียน message I ใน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  Instagram หรือว่า Facebook ว่า เฮ้ยขอบคุณมากนะ เพราะว่าผมไม่เคยมีเวลากับคุณพ่อ แต่ทุกอาทิตย์ทุกวันศุกร์เป็นอยู่กับคุณพ่อดู ONE ลุมพินีโอ้ I ดีใจมาก อันนี้เป็นความทรงจำภาษาไทยเขาต้องนำมาภาษาอังกฤษ magical memory
อ่า
ความทรงจำแบบพิเศษสุดยอด เหมือนแบบผมนะ คุณพ่อผมพา I ลุมพินีตอนอายุเก้าขวบ ผมยังมีความทรงจำแล้วก็รู้สึกในในในหัวใจมันอุ่นๆนะแบบแบบรู้สึกดีแบบคุณพ่อขอบคุณมากครับที่พา อันนี้นี่เป็นความทรงจำไทย มวยไทย และตอนนี้ทั่วประเทศดูทุกอาทิตย์ ดูกับครอบครัว ดูกับเพื่อนรัก และเขาจะมีความทรงจำเฮ้ยจำได้เปล่า ตอนเอ่อซูเปอร์เล็กชกกับรถถังหรือว่านาบิลชกกับใครทุกคนมีความทรงจำเฮ้ยรถถังชนะละแต่ใครรู้ อันนี้เป็น magical memory ของประเทศไทย
ครับ บอสเมื่อสองสามสัปดาห์ก่อนเนี่ยนะฮะ <coughs> มีคนเอาบอสเนี่ยไปลงเป็น เอ ไอ เลยบอสเป็น เอ ไอ แบบชวนเล่นการพนัน ตกใจไหมฮะ หรือว่าเห็นแล้วขำๆ
ตก ตกใจแต่แต่ไอรู้นะ แฟนๆไม่เชื่อ แฟนๆเขารู้นิสัยไอเป็นยังไงเขารู้ แต่มันเศร้าหน่อยนะ เศร้าด้วยทำไมเอ่อมีบางคนอย่างนี้ แบบใช้หน้าไอทำ เอ ไอ แล้วก็แบบ
โปรโมทวันนั้น
ผมไม่ว่าเล่นการพการพนันมันไม่ใช่ผิดนะ เล่นการพนันโอเค แต่ผมไม่ใช่ ผมไม่เคยเล่นการพนัน ผมไม่เคยเล่นออนไลน์อะไรเลยนะอ่าผมต้องเดินตรงๆ ต้องเป็นคนซื่อสัตย์จริงใจสำหรับอ่าป้องกันวันใช่ไหมอ่าแต่ก็เศร้านิดหน่อยแต่ตกใจเปล่า ไม่รู้ในอนาคตไอ้ว่า เอ ไอ วิดีโอมันมันแบบเจอจะเจอจะแย่แย่จริง ๆ นะ ไม่ใช่ไออย่างเดียวนะ นักมวยของเราด้วยมันแบบมี เอ ไอ มันอันตราย อย่าเชื่อทุกอย่างนะ
คุณชาตรีครับอ่า
บอสครับ ที่ที่เราเคยคุยกันไว้ว่าไอ้แชมป์โลกวันเนี่ย บางคนมันยังไปไม่ถึง เราจะมีแชมป์วันลุมพินีเกิดขึ้นไหมครับ
เกิดเกิดขึ้นแต่อันที่หนึ่งสำคัญมากไออยากพยายามเอาอีกอาทิตย์หนึ่งแค่ครั้งเดียว ตอนนี้ไอคุยกับทีมงานของไอไออยากอีกวันหนึ่งในในอาทิตย์หนึ่งอันนั้นอันอันที่หนึ่งแล้วก็จากนั้นเราจะทำเส้นวันลุมพินีใช่ไหมแต่ขอโทษนะแบบทุกอาทิตย์ไอต้องบินทั่วโลกเหนื่อยมาก โชคดีมีพนักงานซูเปอร์สตาร์ทีมไทยใช่ไหมควางปลายมีหลายคนที่ช่วย แต่ผมต้องบินทั่วโลกเหนื่อยมาก แต่เพราะว่าตอนนี้วันโตเร็วโตเร็วจริง ๆ แบบบูมเร็วเหมือนแบบเป็นบ้าแล้วเหมือนแบบประเทศไทยแต่วันนั้นผมไม่ได้ทำงานสำหรับความคิดประเทศไทยอย่างเดียว ผมต้องดู หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ประเทศใช่ไหม
คุณชาตรีครับ
ตกตกลงจะมีไหมครับบอสครับแชมป์แชมป์วันจะมีจะมีเร็วๆนี้
ไม่ วันลุมพินีแชมป์เซตนี้มีจะจะมีจะมีจะมีแต่
วันลุมพินีจะมีจะมี
คุณชาตรีครับเอ่อคุณคุณชาตรีครับเอ่อ
ครับครับครับ
มีข่าวความคืบหน้าของวันหนึ่งเจ็ดสามอย่างครับ
อะไรนะ
วันหนึ่งเจ็ดสามเราอยากได้ความคืบหน้าครับเราจะบอกแล้วว่า
วันหนึ่งเจ็ดสามวันหนึ่งเจ็ดสี่วันหนึ่งเจ็ดห้าทุกคนดู อันนี้จะ จะระเบิดทั่วโลกทุกคนจะดูในโซเชียลจะเทรนด์ number one ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่าอยู่ต้องดูเรามีรายการใหญ่ขนาดไหนหนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ดสามแล้วหนึ่งหนึ่งเจ็ดสี่หนึ่งเจ็ดห้าอยู่ดูใหญ่เบ้อเริ่ม
มีบอกใบ้อะไรไหมครับ ว่าจะมีใครเจอใครสักคู่สองคู่
อย่าง
เรียกเรียกน้ำย่อยหน่อย
อาทิตย์หน้าวันจันทร์ไอมีแถลงข่าวที่ญี่ปุ่น จะออกข่าวตอนนั้น
อ่า
แต่แค่ไอจะบอกอยู่หนึ่งเจ็ดสามจะเป็นใหญ่กว่าหนึ่งเจ็ดสอง
โอ้
และและช่องทางการดู
อ่า ใช่แล้วระบบเพย์เพอร์วิวจะจะพร้อมไหมครับรอบนี้
ช่องทางการดูครับบอสครับ อ่า
เดี๋ยวอ่าตอนนี้จัดการอยู่เดี๋ยว
<laughs>
วันจันทร์ที่โตเกียวผมมีแถลงข่าวอยู่เดี๋ยวออกข่าวนิดหน่อยออกออกข่าวนิดหน่อย
ครับ บอสครับผมขอถามความรู้สึกหน่อยได้ไหมครับที่แบบนักกีฬาของวันอย่างรถถังเนี่ยกลายเป็นที่รู้จักระดับโลกอย่างที่แบบข่าวที่ผ่านมาที่ คุยกับทางมาร์คซักเกอร์เบิร์กโดยตรงหรือว่าอย่างที่ล่าสุดก็มาโลเตลลี่ที่แบบ
เออเออ อ่าอ่า
ลงมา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 เตะกันเนี้ยกลายเป็นว่านักมวยไทยคนหนึ่งเนี่ยกลายเป็นดาราซูเปอร์สตาร์ดังที่ทั่วโลกรู้จักเนี่ยตัวบอสมีความรู้สึกยังไงบ้างครับที่ที่เป็นแบบนี้ครับ
ก็ผมว่าอันนี้เป็นวันแรกนักมวยของเราในอนาคตนะจะกลายเป็นอย่างนี้ทุกนักมวยทุกซูเปอร์สตาร์ของเรา อันนี้ที่สิ่งที่ไอ้บอกอยู่ ประเทศไทยศักดิ์ศรีขึ้นเข้าใจป่ะสมัยก่อนนะ คนไทยจะจะจะมอง เอ่อนักกีฬาพรีเมียร์ลีกแบบโอ้ซูเปอร์สตาร์และไม่มีใครใครคนไทยไม่มีคนคนอังกฤษจะดูคนไทยอย่างนี้ ไอ้ไม่อยากไม่ใช่คนอวดดีนะแต่รถถังเป็นคนที่แรก มาริโอบาโลเทลลี่มา มักซักเกอร์เบิร์กคุยกับเขา รถถังเป็นคนที่แรกเป็นซูเปอร์สตาร์ระดับโลกจริงๆในประวัติศาสตร์ประเทศไทย แต่อันนี้เป็นวันแรกเขาอายุยี่สิบเจ็ดอย่างเดียว มี fight หลายอันที่อยากจัดใหญ่ใหญ่เบ้อเริ่มนะ เอ่อ เฉพาะนั้น ทุกนักนักมวยมีโอกาสได้เงินเยอะ มีศักดิ์ศรีเยอะแล้วก็ชื่อดังเยอะ อันนี้เป็นวันแรกจริงๆวันแรกไอ้รู้สึกอย่างนั้นวันแรก
เออวันลุมพินีวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับที่จะจัดวันลุมหนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่ครับคู่เอกนี่ บอสที่ว่าไงบ้างครับ
เอ่อขอโทษนะ ลืมใครใครเป็นคู่เอก
ใช่เป็นคู่เอกใช่ใช่
กุหลาบดำฟิลิเป้
ลืมลืม
เป็นคู่เอก
โลโบครับ
กุหลาบดำกับโล
อ๋อ
กุหลาบดำกับโลโบ
โบครับ
<coughs> กุหลาบดำโลโบมันมัน
โอเค เพราะว่าทุกคู่เป็นคู่เอกหมดเลยมันโอ้
อ่าอ่าใช่ใช่ไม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 ่ลืมลืม เพราะมีเสกสรรกับเมืองไทยด้วยใช่ไหมอันนั้นอันอันนั้นหนึ่งอัน
ใช่มีเด็กสารเมืองไทยมีนานากะโอ้เยอะมาก
อ่ามีนาฬิกามีมีหลายเอ่อหลายคู่ เอ่อผมคงไม่มีเวลา บินที่เมืองไทยแต่ผมจะดูออนไลน์นะ <laughs> เอ่อแต่กุหลาบดำกับโลโบสองคนหมัดหนักอาวุธคม ความเร็ว มันแล้วแต่ใครใครจะมีความอดทน เพราะว่าสไตล์สองคนนะแลกกัน แม่ไม้มวยไทยสุดยอดนะนะแต่ชอบแลกกัน ผมว่าใครจะโดนน็อก ร้อยเปอร์เซ็นต์
น้ำหนักให้ใครครับ
ฮะ
น้ำหนักคิดว่าใครครับ
อืม
ผมว่าโลโบอ่า
เหนือกว่านิดหน่อย
ห้าสิบห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบเอ็ดห้าสิบเอ็ดสี่สิบเก้า
อ่าและกุหลาบดำสี่สิบเก้า
และอย่างนานากะครับเป็นไงครับ บอสคิดว่าไงครับ
นานากะมีสิทธิ์นะเป็นแชมป์โลก ภายในปีหนึ่ง เพราะว่าสำหรับรุ่นร้อยสิบห้าปอนด์
อ่า
นานากะมีทุกอย่าง
ครับ
สายตา ไม่เสียหลัก footwork ความเร็ว และฉลาดมากและ อาวุธคมมากคมด้วยมันดูไม่ออกเขาไม่มีเล่นลูกหลอกเยอะ เขาเก่งมากจริงๆแบบต้องนับถือเขาแต่เขา เขายังกลัวเขาก็มาเข้าในวันเพราะว่าในวันมีแบบ the best of the best อย่างเดียว เขาชก รายการเล็กๆอย่างเดียวใช่ไหม ตอนนี้แบบเขาจะขึ้นไประดับโลกเขาไหวเปล่าเขาเขาไอเคยคุยกับไอมีพายุกับเขาที่ญี่ปุ่นเขากลัวแต่เขาตื่นเต้นแต่เขาอยากเขาอยากลอง
และการที่บอสเอายูกิโยสะมาต่อยในไฟต์แรกครับในความรู้สึกของของบอสรู้สึกยังไงครับ
โอ้ยูกิโยสะโอ้โหแบบสุดยอดจริงๆอันนี้เป็นมีสิทธิ์ ชิงแชมป์
อ่า
ในอนาคตเร็วๆนะยูกิโยสะอันตราย ไออยากดูยูกิโยสะกับซูเปอร์เล็กอันนี้มันด้วยนะ ยูกิโยสะกับฮากาตี้มัน แบบรุ่นแบนตัมเวทมีแต่
มีแต่ปีศาจนะ
ปีศาจอย่างเดียว น่ากลัวจริงๆแต่ยูกิโยสะอันตรายนะอันตรายมากฟอร์มเขาสวยมากและอาวุธคมมากและความฉลาดแต่สิ่งที่เขากลัวมากที่สุดนะ ได้ข่าวจาก ที่ญี่ปุ่นที่ไปไปค่ายหลายค่าย
ครับ
ยูกิโยสะเป็นคนที่ ซาดิส เขาอยากฆ่าคนเขาอยากให้เขาบาดเจ็บซาดิสเหมือนแบบไมค์ไทสัน
อ่าอ่าอ่า
ชื่อของเขาใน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 ที่ญี่ปุ่นนะผมคุยหลายหลายคน
เป็นจอมซาดิสเลยครับ
เขาบอกเขาบอกคนนี้ซาดิสมากเขาเขาโหดมาก
สายโหดสายโหด
โหดโหดโหด
สายโหด
มันไม่ใช่เล่นเกมเขา มีใจแบบ จะปิดเกมจริงๆ
เอ้บอสครับบอสเคยประกบให้นาบิลเนี่ย ชกในแบบคิกบ็อกซิ่งมาแล้ว
อ่าเป็นจำนง
ยังยังยังคิดจะกลับกลับมาชกคิกบ็อกซิ่งไหมครับ
<coughs> ไม่ไม่ไอไออยากโอเคนาบิลนะ ถ้าเกิดเขาไม่ถ้าเกิดไม่ถ้าเกิดเขาไม่ลืมตัวถ้าเกิดเขา เดินตรงๆ ไม่โดนหลอกจากผู้หญิง ไม่ให้ เงินเปลี่ยนเปลี่ยนเขาถ้าเกิดเขาเป็นแบบซ้อมหนักๆประจำนะมีความวินัย เขามีโอกาส เป็นเก่งกว่าดีเซลน้อย
อืม
เขามีโอกาส เป็นอันดับหนึ่งสองสามในประวัติศาสตร์ประเทศไทย แต่เขายังเด็กๆอยู่ใช่ไหมอายุยี่สิบเอ็ดอย่างเดียว ไม่รู้เพราะว่า ตอนเราชื่อดังตอนเรามีเงินเยอะผู้หญิงจะมา เราจะหลงทางมีมีหลายหลายนักมวยโดนอย่างนี้ใช่ไหมในในประวัติศาสตร์มวยไทยแต่ประวัติศาสตร์มวยสากลด้วย อันนี้นาบิลต้องระวังต้องระวังต้องเก็บตัวเก็บตัวเดินตรงๆ
ครับบอสถามบอสอีกนิดนึงฮะนักมวยของวันเนี่ยมีโอกาสที่จะมาติดทีมชาติไทยรับใช้ชาติไหมครับ
แล้วแต่นักมวยอยากทำอะไร อันนี้แล้วแต่นักมวยแต่อันที่หนึ่งชีวิตของนักมวยเป็นสั้นสำหรับ Prime ตอนตอนเขาเป็นพีคสุดยอดจริงๆ แล้วก็ได้เงินเป็นโอกาส และวันใจมากที่สุดทั่วโลกเฉพาะนั้นถ้าเกิดไอเป็นนักมวยใช่ไหมและไอเป็นกำลังฮอตไอจะไปชกแถมฟรีหรือว่าไอจะชกหลายล้านบาทอาจจะสิบล้านบาทใช่ไหมก็อยู่ต้องคิดดีๆ
พ่อบอสครับ มันมีความเป็นไปได้สูงที่ทางด้านของซูเปอร์บอลเนี่ยจะต้องเจอกับโนอิริในฐานะแชมป์ตัวจริงและแชมป์เฉพาะกาลอันนี้บอสมีความคิดเห็นว่าไงบ้างครับ
<coughs> ตอนนี้โนยลี่มีความมั่นใจตัวเองเยอะลึกๆ เพราะว่าเขาน็อกตะวันชัยแต่เขาเป็นเอ่อว่าจะเป็นสิบต่อหนึ่งนะ และโนยลี่บอกว่าเขาจะน็อกซูเปอร์บอลเขาบอกว่าคางของซูเปอร์บอลมันมันมัน
เหมือนกระจก
ไม่ไม่เหมือนก่อนเมื่อก่อน และเขาจะน็อกเอาซูเปอร์บอลอย่าประมาท อันนี้ไอจะบอกนี้อย่าประมาท แต่ถ้าสำหรับฝีมือสำหรับเทคนิคสายตา ไอ คิว ซูเปอร์บอลน่าจะชนะ น่าจะชนะ เพราะซูเปอร์บอลเป็นคนที่นักมวยฉลาดมาก และทุกไฟเขาจะออกเกมแผนว่างแบบแปลกๆ อันที่อันใหม่เอาอาวุธใช่ไหมเขาเป็นฉลาดมาก เขาน่าจะชนะแต่ไม่รู้นะ เพราะว่าเขาอายุ สามสิบสี่ ใช่ไหม
แล้วอย่างทาเครุนะครับบอสครับทาเครุเนี่ยมาต่อยกับวันเนี่ยเจอของหนักมาตลอด ตรงนี้ในสายตาของบอสคิดว่าทาเครุยังจะสามารถกลับมายิ่งใหญ่ในวันได้หรือเปล่า
มีโอกาสทาเครุเขายังยังมีแบบไฟเยอะเอ่อ <coughs> แต่รุ่นรุ่นรุ่นฟลายเวทมันปีศาจอย่างเดียว มันคนน่ากลัวอย่างเดียว แบบคนฝรั่งแล้วก็คนไทยน่ากลัวอย่างเดียวใช่ไหมรุ่นฟลายเวทรุ่นรุ่นแบนตัมเวทด้วย รุ่นเฟเธอร์เวทด้วย ในวันมี best of the best
มีแต่เสือสิงห์กระทิงแรด
และและ มันตอนอยู่ดูนักมวยของญี่ปุ่น ตอนเขาขึ้นในวัน เขาเป็นใน the best of the best ในประเทศของเขาทาเครุแพ้โนริแพ้สองครั้ง เพราะว่าระดับของวันเป็น the best of the best ทั่วโลก อันนี้ต้องรับแต่ยุกิโอซะเป็นคนที่ฝ่ายคนที่คนที่แรกที่มาก
คนแรก คนแรกเปิดตัวได้
ที่ที่ชนะได้ใช่ แต่ รุ่น flyweight มัน มันมีมี ทาเครุเป็นแชมป์ได้ป่ะไม่รู้ไม่รู้จริงๆไม่รู้
นักมวยญี่ปุ่นที่บอสเซนเซนมาเนี่ยครับคนไหนที่บอสคิดว่าน่าจะสร้าง
มัน
Impact ในเวลาต่อไปมากที่สุดครับ
ยูกิโยซะ
ยูกิ
ยูกิโยซะชื่อเขานะเขาไม่ชื่อดังทั่วโลก คนไม่รู้จักเขาแต่ในประเทศญี่ปุ่นทุกคนว่าไอ้นี้ไอ้นี้เป็นไมค์ไทสันมันแบบกลัวทุกคนกลัวเขา เขาเป็นโหด ดุ
ขอขออนุญาตบอสถามถึงนักนักสู้ที่อยู่นอกสังกัดวันอย่างเพชรพนมรุ้งหน่อยได้ไหมครับ
เอ่อ
บอสได้
โอเคที่เศร้ามากนะได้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 ข่าวเขาค่าตัวของเขา
ค่าตัว
มันมันมันเท่ากับวันลุมพินีนักมวยของวันลุมวันลุมพินี ถ้าเกิดไอเป็นอ่าชื่อเล่นชื่ออะไรนะ
กอรี่เอ่อเด้งเพชรพนมรุ้งเด้ง
เด้ง ถ้าเกิดไอเด้งนะ อยู่น่าจะ เอ่อ negotiate แปลว่าอะไรนะ negotiate
อ่าต่อรองครับต่อรอง
ไม่ไม่ negotiate เอ่อเอ่อ
เจรสัญญาครับเจรจา
เจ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 รจากับ Glory
กับทางกอรี่
ให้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 ห้าเท่านะสิบเท่า หรือว่าอยู่อยากเข้าในวันเจอ best of the best โอเค เด้งเขาเก่งมากแต่ไอพูดตรงๆนะคู่ชกเขาเขาเขาป้องกันเก้าที ส่วนใหญ่หมูส่วนใหญ่ที่ Glory รุ่น feather รุ่นรุ่นเอ่อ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 
เฟเธอร์เวท
featherweight ไม่ค่อยเก่ง ที่ Glory เก่งที่สุดเป็น heavyweight
อืม
อันนั้น middleweight ขึ้นแต่ featherweight featherweight มีแต่คู่ชกไม่ค่อยเก่งไม่ค่อยเก่งพูดตรงๆถ้าเกิดไอเป็นเด้งนะไออยากลองเป็นอยากเป็น
อ่าน้ำหนักมาก
the best of the best เปล่าเข้าในวันเจอ featherweight ของวัน รอดหรือเปล่ารอดหรือเปล่าไม่รู้นะเขาไอไอนับถือเขาไอนับถือเขาไอชวนเขามาในถ้าเกิดสัญญาเขาหมด ลองที่วัน วันจะจ่ายมากกว่า Glory เยอะทุกนักมวยที่ Glory และนักมวยที่เราตัดเป็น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 นักมวยที่ Glory นะมันไม่ใช่ และ Glory นักมวยอยากทุกคนอยากเข้าในวัน
แล้วถ้าเกิดเด้งมาจริงๆครับอยากจะเอาใครไปรับมือครับ
<coughs> ผมยังไม่ได้คิด ลึกขนาดนั้นเพราะว่าเขามีสัญญากับ
มีสัญญาอยู่ครับ
Glory ใช่ไหม
แล้วแล้วจะมีโอกาสไหมถ้าเกิดว่ามีเหมือนอย่างกอรี่มีมีเอ่อกับไรท์ที่ที่ร่วมมือกันแล้วอย่างวันจะมีโอกาสไหมครับ
Glory เป็นรายการเล็กเล็กกระดิด
โอ้โห
Rise เป็นรายการเล็กกระดิด เรา เราเราเป็นใหญ่ที่สุดทั่วโลกเราจะทำไม จะให้กระแสเขาอย่างเดียวเข้าใจป่ะมันมันมันไม่ใช่ห้าสิบห้าสิบ ปีหนึ่ง Glory ทำรายการสิบสองครั้ง One Championship เจ็ดสิบครั้ง ถ้าเกิดอยู่ดูในแบบสมมติแบบ Facebook เรามีห้าสิบล้านคนใน Facebook Glory มีไม่กี่กี่ล้าน สองสามล้านเอง มันคนละเรื่อง ระดับมันคนละเรื่อง สิ่งที่ Glory เก่งโอเคไอให้รุ่นรุ่น heavyweight รุ่นตัวใหญ่คนยุโรปตัวใหญ่แต่นอกจากนั้นไม่มีอะไรรายการปีหนึ่งสิบสองครั้ง แล้วก็ นักมวยต่ำเอ่อ welterweight ต่ำนะ หมูอย่างเดียว พูดตรงๆ
โอเค โอเคครับผม
ครับขอบคุณครับบอส
โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
บอสดูแลร่างกายด้วย